สบายดีพระสุคุสุคนนะตอนนี้เราแห้งกำลังสิไปหาหน่อไมนะ้เนาะกำลังสีหล่นนะพากันไปหาหน่อไม้กับแม่อะไรกับหญ้าเนาะกับพี่น้องสบายดีพระสุคุสุคนเดอ้อคือเส้นทางสิไปหาหน่อไม้พี่น้องเขาป่าเขาป่ามืึอนีห้หาหน่อไม้แม่ส่วนมาหาหน่อไม้ ไปก่อนแล้วเนาะต้นใหม่กำลังเขียวกะจีกสวยงามเลยพี่น้องเอ้ยคนตกหน้องใม่หา,าเห็ดปวกเนาะเื่อนนิเห็ดปวกออกเข้าอ่ะเนาะ อ,อ,าอากาศดีดีพี่น้องมือนีนิ่งเย็นสบายอากาศดีเบิ่งทองผามเมียเบาแพงนอครับสด,ดไปก่อน เลี๋ยวให้พี่น้องล่อเบิง้งล่อสมอ้มเนาะตอนเข่าปาา่าเนาะไมมเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้มาแพงนะแปะไ้ก่อนนี่กะมาแล้วเนาะสบายดีสบายดียดาามันนี่มาแพงผ้ามากินเขาา่าปลาพี่นอ้องหลังจากมาฮอดอลไรกะนค่ะกันกินเข่าก่กนากอนเนาะอุ่นเครื่องก่อนก่อนเขาา่าป่าหิวเข่า Ừ, อ, ikum, อันนี้ก็แม่บปรี้ยงแล้วก็มียายนวลแล้วก็ไปควันเนาะกับข้าวพินพี่น้องพี่น้องกินข้าวหนังกันเด้อมาเด้อมาเด้อกินข้าวหนังกันเด้อพี่น้องเอ้ยมาสุขสุขคนเยอะเลยเบิ่งได้ชมบ่อน่อไม้มันจะได้ลายขึ้ได้หน่อยเนาะพี่น้องมือมาตามหัวตามหงส์ตามป่า เราเบิงอยู่ป่าหน,าหหนาองไม่เนาะกินกบป้ากะฟองนอกพี่น้องอาหารทะเล <c oughs> กบปทูปยา่างจำเจ่วกระแดกเอาเดี๋ยวพัแพงกันสิกินเขากันเนาะถ้าเราเบิงเราส้มตอนอยู่ป่าหนองไม่เนาะตอนบูป่าพอล้วพี่น้องตอนนี้กะหิวเข่าแล้วรเราเรื่องพี่น้งนองอมาห,าหนองไม่ละเต้นตอดตอด ขึนเขานี่คับบรรยากาศอากาศดีเหมือนนี่อากาศดีมือนนีอาาน่อยู่ป่าอยู่ดงพี่เนองเอ้ยไม่นี่เขาป่าฮาเน,นาะไหมกังิขา้วเนาะกงกินเขาแ,นะแล้วพี่นนอง แล้วเราส้มตอนปลาหน่อไม้ออแล้วพี่น้องไปแลแม่เอาแพงอย่างเข่าปลาหน่อไม้เนาะพี่น้องมือนี่ตามคำขอเนาะเข่าปลาหน่อไม้หาหน่อไม้เนาะมีเอฟซีเมียนมาเอาแพงเข่าปลาหน่อไม้หาหน่อไม้เนี่ยพี่น้ามือนี้กับ่อแพงจัดหายเนาะเข่าปลาหน่อไม้หาหน่อไม้ อ๋อนุไม่พี่น้องเบ่งส้มเป็นน้ำกันมาสิได้ร้ายบอม,มือนี่เป็นหวยด้วพี่น้องอน,นี้มีเลยอมีือนะพี่น,อขอขนอ้อ,อ,นองชีเฮือคิดมาหาปลาครับพี่น้องเว่ามันใกล้แม่น,น้ำโค้งแล้วนะ ใกล้แม่น้ำคลองแล้วพี่น้องเอ้ยอย่าใคเจะหาปลาอืมเบิ่งเ้อพี่น้องมาศาสตร์จะเริ่มเข้าป่านะไม่เนอะ Chắc sẽ đẩy lái lưu đại không đẩy lái là phí nọng ơ nó mãi sẽ bị lái hay không Nè bà phê anh cái lái mãi nọ tận này Yên chưa mẹ Lái Mãi lái quá Có đây phí nọng có ạ nó mới khuyển xuống rồi nè có hạt lông ma có lông ma mi tại ăn nhẹ nhẹ nhìn đèn Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì không ก็ลงมาแล้วพี่น้องทำไมอือฮะงาแล้วพี่น้องบันนี่ห้ากระฮ่าเด็กก็หนึ่งน้อพี่น้องเขา เป็นใจอยากมาหาใส่มองสาวแมสใ่เป็นกระสอบแม่เนี่ยกระซิใส่กระสอบน้ำพน้องเป็นกระซิสอบใส่กระสอบหาไปเห็ดยังแม่ไปเห็ดมะมัดองไปเห็ดมะมัดอง ส่ำมาพี่น้องฮะอืมใหม่ร้ายเก่งพี่น้องเอ้ยเขาก็หนึ่งกะได้ร้ายแล้วเนาะ ขูนขึ้นทั้งเครื่องแห้กระายขึ้นทั้งคูัแให้กระาย,าะายอันนี้มันก่อจกห่างแน่นี่พี่น้องเลย,ออยไม่ก่อเมืม่อวาน,นี้อะบาาะ่าวแพงเกษตรขีดให้รับส้มเงีๆเนาะเรื่องเกี่ยวกับหานาไม้เหมือ <laughs> ๋แต่ในกระฝากกดไลค์กดติดตามบาา่าวแพงได้เลยพี่น้องเลยกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เนีน่ยเพื่อเป็นกำลังใจเนาะให้บาา่าวแพงในเศ็ดคลิปๆหนาต่อไปเนาะ นี่คือน้อไม้แบบธรรมศาสตร์ได้พี่น้องเขามาในป่าแล้วก็คือหาเอาเลยเนาะบัวได้ปูกไว้กันทำไปเลยๆๆพี่นองอ,อากาศดีดีพี่น้องน่อไม้ ลายสีขยายอยู่ระวังมีหางแตนเดอคบอกเอาอคนไปนีอ,อมาน็อ,อีกแล้วพี่น้องต้องต้องใส่ไมมคอเน,นาะพี่น้องเพราะว่ามันขึ้นสูงต้องคอลงมาก่อลงมา

มันมีแต่หน่าไม้เหี้ยเอาไดต้องก็เอาหนะ่าหัวมันขึ้นไปอยู่สูงแหละหนะ้าไม้มาหอดคลิปนีบาแพงกะขอเก่าวข้ามาสบายดีเนาะพาบาแพงสิปิดคลิปเด้อรอสม้มคลิปหนาเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีนะแม่สบายดีพี die, ่น้องเอฟาวแพงแล้วกับเอฟซปลาเมาเด้อผู้เปิดคอยเบิ้งคอยส้มก็ได้เอซเาแพงในบมี่บสเลนี่อมีแหละเนาะบ่าแพงกับซขอปิดคีดเนาะาแพงเด้นาะอส้มลิปหนาเนาะพี่น้องมาสีดลายหรเลบ่เนาะคีิปนี่บ่าแพงก็สซขอปิดซะก่อนเนาะ